สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ วันนี้ยังอยู่กันที่ Random เนาะเป็นของชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร เดี๋ยวขอเช็คไพ่5ใบแรกก่อนว่าความรักในช่วงที่ผ่านมาของชาวธาตุดินน่ะ พบเจออะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง ถ้าใช่เดี๋ยวจะได้ฟังต่อแต่ว่าถ้า5ใบแรกไม่ใช่ก็ไม่อยากให้แบบ ฝืนฟังหรือว่าเคลมว่าฉันเกิดธาตุนี้ฉันมาดูตรงนี้ตรงนี้จะต้องเป็นของฉัน คือมันเป็นดวงโดยรวมอ่ะมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้อยู่แล้วอ่ะเนาะงั้นขอดู5ใบแรกของชาวธาตุดินก่อนค่ะพฤษภกันย์มังกรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก The Magician Wheel of Fortune 9ถ้วย ควีนถือถ้วย ควีนถือ เหรียญ ใต้สำรับเป็น5เหรียญ โอเคสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ก็รู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมา ถามว่าในเรื่องความรักมันโดดเด่นขนาดไหม จากหน้าไพ่และจากตัวเราความรู้สึกเรารู้สึกว่าความรักไม่ได้โดดเด่นเลยทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสด ถ้าเป็นคนโสดก็จะเป็นความรู้สึกว่าก็มีคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตแต่มักจะเจอคนเจ้าชู้หรือตัวเราเองนั่นแหละ ที่เป็นคนที่ไม่รู้จักพอนาย A เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าคนนี้ก็โอเคนะ แต่มันจะต้องมีคนที่ดีกว่านี้สิ พอ B เดินเข้ามาอีกเราก็รู้สึกว่าคนทั้งสองคนอะโอเคทั้งคู่เลย แล้วจะให้เลือกใครล่ะ ก็ไม่รู้จะเลือกใคร อันนี้เป็นได้ทั้งกรณีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ทีเนี้ยความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมามันก็เลยจะกลายเป็นว่าแบบอยากได้คนที่ส่งเสริมฉันในหน้าที่การงาน อยากได้คนที่พูดคุยกันแล้วเข้าใจกันจังเลย เมื่อไหร่โชคชะตาจะส่งมาให้ ทำไมฉันจะต้องเจอแต่คนเจ้าชู้ หรือทำไมฉันยังไม่รู้สึก แฮปปี้กับสิ่งที่มีอยู่สักที ถ้าเป็นผู้ชายมาดูในกรณีนี้จะมีผู้หญิง2คนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คนแรกอ่ะอาจจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรู้สึก แต่ใส่ใจได้ดีมากๆ ดูแลเราได้ดีมากๆ ส่วนอีกคนนึงเป็นคนที่มีฐานะหาเงินเก่งเด่นในเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ณวันนี้เขาไม่พูดหรือแสดงออกในเรื่องความรู้สึกให้เรารับรู้แล้วถ้าเป็นผู้หญิงมาดูก็มองว่าตัวเราเองอะคาดหวังคนที่โรแมนติกมากๆ แล้วก็หาเงินเก่งในขณะเดียวกัน เพื่อที่จะสานต่อในชีวิต ถ้าเป็นคนมีคู่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เดี๋ยวมันก็ดีพักนึงเดี๋ยวมันก็แย่พักนึง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าให้พูดจริงๆแล้วอะแต่ตัวชาวธาตุดินในช่วงเนี้ยยังไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้ ยังต้องการความสัมพันธ์ที่มันดีมากกว่านี้สิ เธอตกไป1ข้อเธอต้องดีมากกว่านี้สิ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่า ถ้าเป็นคนโสด ก็เจอความสัมพันธ์ที่หาจุดคอมมิตไม่ได้ไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ แต่ก็รับรู้ได้เลยว่าไม่น่าจะได้คบกัน ส่วนถ้าเป็นคนที่มีคู่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนแล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ไปต่อกันด้วยหน้าที่ เหนื่อยจังเลย <laughs> ต่างคนต่างอยู่ตรงนี้ด้วยความที่แบบคุ้นเคยเคยชิน แล้วก็ มีแผลมีประเด็นในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่ได้แก้ไขยังไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่พูดอะถ้าใช่ไปฟังกันต่อว่าในเดือนเมษายนเนี้ย ความรักของชาวธาตุดินจะเป็นยังไง King of Pentacles 7เหรียญ The Tower 9ดาบ 2เหรียญ ใต้สำรับเป็นคิงถือถ้วย ยังไงชาวธาตุดินก็จะต้องมี2ช้อยในมือแน่นอน ระหว่างคนมีเงินกับคนที่เรารู้สึกดี ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายนะอ่ะเราขอดูสรุปเลยแล้วกันจะได้อ่านทีเดียว เด็กถือถ้วย 8ไม้ 7เหรียญ คิงถือถ้วย 7ไม้ ใต้สำรับเป็น3ไม้ เอาจริงๆในเดือนเมษายนอะอยากจะบอกชาวธาตุดินว่า เธออะอยากจะเลือกคนที่เธอชอบ คนที่มีความโรแมนติก คนที่มีความแบบอาจจะขาวอวบหรือขาวไปเลยก็ได้ขาวมากๆ แล้วก็ น่ารักจังเลยอะ <laughs> แต่คนคนนี้เขาสร้างความเครียดคิดเยอะคิดมากให้กับเราหรือเปล่า หรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องเลือกคนที่มีความเป็นแม่บ้าน คนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรู้สึก แต่ก็อย่างที่บอกไง เขาสร้างความคิดเยอะคิดมาก เขาสร้าง เรื่องบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาไม่ได้สร้างแต่มันเป็นที่ตัวเขาแล้วเราไม่ชอบจนเราเก็บมาเครียดมาคิดเยอะคิดมาก ในสาเหตุที่จะต้องไปต่อมันก็ไปต่อเพราะว่าความดูแลแล้วก็รับผิดชอบ ถ้าเป็นผู้หญิงอะในเดือนเมษายนเรามองว่าเธอจะเลือกคนที่มีฐานะ คนที่มีเงิน คนที่มีความมั่นคง คนที่ดูแลเธอได้ ต่อให้เธอจะรู้สึกไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ในเดือนเมษายนดูเหมือนจะมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดกัน ได้ใช้เวลาด้วยกัน แล้วตัวเธอก็จะรู้สึกว่าเธอจะไม่ทำอะไร เพราะเธอไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ไหนเลย ไม่ว่านาย A นาย B หรือว่านาง A นาง B อะ แต่เธอจะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา เธอจะรู้สึกปล่อยวางมากขึ้น เอาเป็นว่า ธาตุดินก็จะแบบอยู่ใกล้ใครก็คนนั้นแหละ เดี๋ยวได้ไปเที่ยวได้ไปเดทได้ยังไงกับใครก็คนนั้นแหละ ตอนนี้ฉันไม่คาดหวังอะไรแล้ว ทีเนี้ยอยากให้ชาวธาตุดินในเดือนเมษายนระวังนิดนึง ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสด ก็คือระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดจากความเจ้าชู้ ความไม่รู้จักพอ การเอาตัวเองเป็นหลัก เกิดจากการไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้ว และทำให้คู่กรณีเราเองก็รู้สึกที่จะไม่มั่นใจเหมือนกัน เรื่องนี้มันก็เลยจะเป็นประเด็นที่ทำให้เครียดเลิกคุยกัน ทะเลาะกันบ้านแตกเลยได้ ถามว่าดีไหม เราว่า เดือนเมษายนอะยังไม่ได้เลิกกันนะ หรือยังถ้าเป็นแค่คนคุยก็ยังไม่ได้เลิกคุยกัน แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบ แก้วมันแตกอะ มันต้องแยกกันไปใช้ชีวิตอยู่พักนึง แล้วก็สร้างความเครียดคิดเยอะคิดมากอยู่พักนึงเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็จะกลับมา สุดท้ายผู้หญิงก็จะเลือกคนที่มีฐานะมีเงิน หรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะเลือกคนที่ ดูแลบ้านได้อะ ดูแลได้ดี เอาใจใส่ ไม่ค่อยพูดอะ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าจริงๆไม่ได้เลือกหรอก แต่ว่าเป็นเพราะว่าคนคนนี้อยู่ คนคนนี้เขาไม่ได้ไปไหน แต่อีกคนนึงไปไง คือไม่ได้เลือก พอเลือกอะไรไม่ได้ แล้วก็จะคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ไม่รู้จะพูดหรือจะ บอกเรื่องนี้ปรึกษาเรื่องนี้ให้กับใครฟัง ที่เราบอกไปตอนแรกว่า ก็อีกคนนึงเลือกที่จะไม่อยู่หรืออีกคนนึงไปอะ เรารู้สึกว่าไปไม่ขาดด้วยนะ ก็เท่ากับว่าชาวธาตุดินในเดือนเมษายนอะจะมีไพ่2ใบในมือทั้งทุกสถานะ อีกใบนึงอะไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่ที่เคาะแล้วว่าคนเนี้ย ยังไงก็ไม่ไป อยู่แน่นอนอยู่ตลอดอยู่ไปเรื่อยๆ ส่วนไพ่ใบที่2จะเป็นใบที่เราอยากให้เขาอยู่ เราชอบเขา เราต้องการที่จะไปต่อกับเขาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถมีสถานะได้ แล้วมันก็เหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นั้น มันจะต้องมีการแข่งขัน จะต้องมีการพยายาม จะต้องมีอุปสรรคมากๆ แต่ตัวเราก็ยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ตัวเราอาจจะให้ฟีลแฟนเขา แต่ไม่ได้สถานะแฟนก็ได้ ซึ่งมองว่าคนที่อยู่อะ ถ้าเป็นผู้ชายมาดูก็จะเป็น คนไพ่ใบที่2ของผู้ชายก็จะเป็นคนที่ มีฐานะหาเงินเก่ง ส่วนผู้หญิงนะ ถ้าดูอยู่เรารู้สึกว่าไพ่ใบที่2ของผู้หญิงอะที่อยากประคับประคองไว้ในชีวิตอะคือความสัมพันธ์ที่เธอเองก็จะรู้สึกว่ามันมีการแข่งขันแปลกๆและแล้วก็รู้สึกว่าฉันจะต้องเหนื่อย ฉันจะต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้หนักมากอยู่คนเดียวแน่เลย ฉันจะต้องทำมันอยู่คนเดียว เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย ที่เธอจะ พยายามถือ2คนไว้ในมือ แล้วก็ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าคนมีคู่จะเลิกกันขาดอะไรเงี้ย ยังไม่มีใครในที่นี้ได้เปลี่ยนแปลงสถานะแบบ 100% นะคะ ก็ยังอยู่แบบค้างๆคาๆก็ยังอยู่แบบได้อยู่ใกล้ใครก็รู้สึกดีกับคนนั้นไป คาดหวังอีกคนนึงก็มีไว้แต่ว่าจับต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ชาวธาตุดินก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี pick a card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ